สวัสดีครับวันที่สามมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ ณ ตลาด กังไนท์นะครับคือหน้าตลาดหกสิบสองบล็อกนะครับ อยู่หลังมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เป็นวันปกติครับ ก็อากาศจะท้องฟ้าแจ่มใสดีนะครับ ผู้คนก็เยอะครับผม วันนี้ผมมาตามคำที่ทุกท่านคอมเมนต์นะครับมี คอมเมนต์หนึ่งว่าถ่ายบรรยากาศเวลากลางคืนให้ดูนะครับ วันนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ คนเยอะมากครับโซนอาหาร วันนี้มารีวิวโซนอาหารให้ดูนะครับ
ปลาร้าโด่ง
ร้านนี้ร้านส้มตำครับ
ก่อนได้นะคะหมูยิ้มชิมฟรีค่ะ
หมาล่า คนเยอะมากครับอาหารก็เยอะครับ ใครจะฝากร้านค้าเข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นร้านน้ำลำไย สด ลูกตาลสดนะครับแล้วก็ นมตุ๋นนะครับ ระบบไก่ ไก่เขย่านะครับนี่ โอเคนะครับ มาที่ที่ล็อกที่สองนะครับ เป็นล็อกกลางติดกับ ร้านนั่งทานนะครับ คนก็จะแตกต่างกันมากนะครับกับโซนแฟชั่นโซนอาหารนะครับ เมนูอาหารนะครับ ทำใหม่สดสะอาดนะครับ ร้านกลางตลาดกังไนท์นะครับถือว่าเป็นตลาดที่ กลั่นกรองคุณภาพอาหารนะครับ กลั่นกรองร้านค้าได้ดีมากเลยครับเพราะว่า อาหารที่ร้านอร่อยแล้วก็ สดนะครับปลอดภัย นั่นเป็นครับ
ข้าวหน้าเนื้อไหมคะ
อันนี้ดี ที่สองผู้ก่อนได้นะคะแล้วได้อีกได้นะคะ
จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ
เขาอยากจะให้มันสุกไปเลยไง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าสุเอา
ท่านใดสนใจจองล็อกสั่งจองเข้ามาได้นะครับล็อกอาหาร สองเมตรนะครับ บรรยากาศยามเมื่อคืนผู้คนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เป็นสถานที่ที่ เหมาะสำหรับ มาทานข้าวทานอาหารเดินเล่น เป็นพักผ่อนเป็นบรรยากาศจากห้างนะครับลงมาเดินตลาด เวลากลางคืนถือว่า โอเคนะครับ โดนัท วันนี้วันพระนะครับมีดอกไม้มาขายด้วย ที่เขาขายดีมากเลยมีร้านเดียวครับ ป๊อปคอร์น
ค่ะไปได้ชิมได้นะคะลูกค้าเชิญนะคะสั่งได้สั่งได้นะคะไปดูก่อนได้
มีไก่ทอดมียำ อันนี้จะเป็นโซน ล็อกที่สอง เจอกันอาทิตย์ละครั้งนะครับที่ผมมา บันทึก วิดีโอให้ชมนะครับบางสัปดาห์บางวันก็ คนน้อยนะครับแต่ว่าวันนี้ คนเยอะนะครับ ผลไม้ก็มาครับผมทุเรียน อาหารสดๆใหม่ๆทั้งนั้นครับ ข้าวราดแกงก็มีนะครับ
มีจดหมายน้อยด้วย เออเดี๋ยวเพื่อนลืม
วันนี้เช่นเคยนะครับไม่มีสคริปต์เดินดูบรรยากาศสดๆเดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะพาไปชม ตลาด บางนมโคนะครับที่ตอน เป็นตลาดตอนเช้านะครับตลาดบางนมโค แล้วก็ตลาดพม่าที่อยู่แถว แยกเจริญศรีตลาดนั้นก็ของถูกนะครับคนก็เยอะนะครับ
So expensive.
ท่านใดอยากจะให้ไปรีวิวตลาดไหนนะครับอยากชมอยากบันทึก วิดีโอไว้ในตลาดไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม
สบาย
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซนฟู้ดทรัคนะครับ อาหารสดอาหารอร่อยนะครับ ปิ้งชูนะครับมี นี่คือ ไอติมนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหารครับโซนนั่งทาน ลานจอดรถ ทาง ทางตลาดนะครับเขาก็ จัดบริการลูกค้าไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับมีโต๊ะพับ ไว้สำหรับบริการลูกค้านั่งทานแบบนี้เลยนะครับ เมื่อก่อนนะครับโซนนี้จะเป็นโซนขายสินค้าแฟชั่นนะครับเนื่องจาก ปัจจุบัน มีร้านค้าแฟชั่นไม่มากนะครับเขาก็เลยยุบรวมไปเป็นโซน A ฝั่งเดียวนะครับเมื่อก่อนจะเป็นโซน A แล้วก็โซน B นะครับเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น แต่ว่าปัจจุบันนี้ปรับเป็น ลานจอดรถนะครับ โลโก้กังไน กังสดานไนท์ มีท่านใดที่จะมาติดต่อ ซื้อสินค้านะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาได้เลยหรือว่าติดต่อจองล็อกขายของนะครับ ก็เข้ามาตรง เคาน์เตอร์เซอร์วิสตรงนี้เลยนะครับ ตั้งอยู่บริเวณข้างห้องน้ำนะครับ สมมติว่าจะขายวันพรุ่งนี้นะครับเราก็เข้ามาจองวันนี้ได้เลย ครับ ค่าล็อกแฟชั่นนะครับ สามเมตรสามคูณสามเมตรนะครับ สองร้อย สิบบาทต่อหนึ่งวันนะครับ ผู้คนโซนกลางก็จะประมาณนี้เลยครับผม เหมือนบรรยากาศจัดงาน ย่อมๆเลยนะครับ คนมากคนเยอะมากเลยครับ แล้วก็ ไฟก็สวยนะ ถ้า มีช่วงที่ผ่านมาเป็นหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวคน คนเยอะบรรยากาศดีนะครับ เชิญไม่หรอมีข้าวกี่นะครับ อ่าถัดมาจะเป็นโซนแฟชั่นนะครับ แฟชั่นก็จะมีเสื้อผ้ามีประมาณนี้เลยครับ คนจะ ไม่ค่อยเยอะนะครับ นี่เสื้อไซส์เดียวตัวละสี่สิบสามตัวร้อยนะครับ โซนนี้ถือว่าขายของได้ดีครับเพราะว่าติดกับล็อกอาหารนะครับ ไซส์เดียวนี้ก็สามสิบบาทนะครับ มาดู เสื้อยืด เสื้อยืดเป็นเป็นงานมือสองนะครับก็ ตัวละสี่สิบบาท ติดฟิล์มติดกระจกมีงานทุกงานนะครับมีแบบมานั่งขายแบบนี้ก็มีเลยครับ มีรองเท้าถุงเท้านะครับเครื่องประดับ ของเล่นตุ๊กตามีหมดทุกอย่าง
เอาอะไรบานาน่า มันเอาเป็นร้านร้านใหญ่เข้า
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ มาร้านสุดท้ายก่อนนะครับมีเสื้อผ้าน้องหมานะครับ โอเคเสื้อผ้าน้องหมา สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับประมาณสิบนาทีนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะพาไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยว ไม่เกินประมาณไม่เกินสี่ห้าวันนะครับเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดู หรือว่าท่านใดอยากจะให้ไปรีวิวตลาดไหนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ